นี่คือแปลงผักกูดที่เราปลูกไว้ใต้สวนยางพาราพี่น้องครับ เดิมมีอยู่บ่กี่ต้นนะครับ แต่ตอนนี้พี่น้องเบิ่งตี้ล่ะครับ ขึ้นแน่นเบียดเสียดกันแล้วครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งวิธีการขยายพันธุ์เฮ็ดให้เฮามีแปลงผักกูดหลายมากยิ่งขึ้น วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายหลายครับพี่น้องครับ มีบักจกหรือว่าเสียมครับ ก้นต้นที่ขึ้นเบียดเสียดหมู่นี่ครับ ก้นออกมาเลยครับ เลือกต้นที่งามๆหรือว่าแข็งแรงหรือว่าต้นใดก็ได้ครับ ก้นออกมาโลดพี่น้องครับ ง่ายๆสบายๆบ่ต้องอีหยังมากมาย และนี่คือแปลงใหม่ที่เฮาเตรียมไว้ข้างๆแปลงเก่าเนาะครับ ได้พื้นที่ยาวขึ้นสองเท่าเลยพี่น้องครับ จะได้ปลูกผักกูดเพิ่ม จะซอยให้แปลงเก่าโล่งแล้วเมื่อผักกูดมีความโล่งผักกูดก็สิแทงยอดได้ดีครับพี่น้องครับ นี่ครับหลุมน้อยๆที่เฮากลไว้ พอลงหากของผักกูดได้วางต้นผักกูดลงไปครับ แล้วก็กลบดินให้แน่นรดน้ำแค่นี้ครับ แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนบ่ต้องห่วงครับ เรื่องน้ำสบายครับ เอาแค่น้ำฝนก็จบแล้วครับพี่น้อง ปลูกง่ายใหญ่ไวขอแค่มีความชื้น พื้นที่ใต้ต้นยางพาราแบบนี้ดีหลายพี่น้องครับบ่ต้องซื้อแสแลนมากางให้ยากครับ เพราะว่าใต้สวนยางต้นยางพรางแสงได้ดีแล้วครับ นี่ครับจากต้นผักกูดบ่กี่ต้นที่ผมปลูกไว้ก่อนหน้านี้ตอนนี้ขึ้นแปลงบักใหญ่บักหนาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดมีพื้นที่สวนยางพาราลองเอาผักกูดไปปลูกเบิ่งเด้อครับ ซอยชะลอหน้าดินเฮ็ดให้น้ำบ่พัดหน้าดินหนีจากสวนยางเฮาอีกต่างหากเฮ็ดให้ดินอุดมสมบูรณ์ดำดียางกะออกดีหม่องที่มีผักกูด ถือว่าเป็นพืชที่ ถ้อยที่ถ้อยอาศัยกันระหว่างผักกูดกับต้นยางพาราเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ก็คือภาพบรรยากาศสำหรับสวนฟินฟาร์มเฟี้ยวพี่น้องครับ เอามาฝากตอนพี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งสำหรับเกษตรกรผู้มีพื้นที่คล้ายๆกับผมลองไปประยุกต์ใช้เฮ็ดเบิ่งครับ